มีอะไรหายไปไหมนะคะ ก็วันนี้นะคะจะพามาดูเจ้ารถคันแรกของแจมนะคะ กับรู้สึกไหมหน้าตาหนูมันดูแสบตามากหนูว่ามันแสบตา สวัสดีค่ะอยู่กับแจมนะคะที่ TKF Premium Used ค่ะนั่นเองค่ะ วันนี้จะพามาดูรถอะไรนะคะ วันนี้ไม่ได้จะพามารีวิวรถอะไร แต่วันนี้จะพามาดูขั้นตอนนะคะ ก่อนส่งมอบรถมือ2พรีเมียมของ TKF Premium Used ค่ะ ให้กับลูกค้าค่ะ จะเป็นรถอะไรพอเดากันได้ไหมคะ รถคันนี้นะคะก็จะเป็นรถที่ไม่ทำคอนเทนต์เนี่ยไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นรถมินิคันแรกของแจมนั่นเองนะคะ เจ้านี่เลย รถคันแรกในชีวิตของลูกสาวพี่แถม TKF นั่นเองนะคะ ก็คือเจ้ารถ Mini Cooper นะคะ John Cooper Works ของแจมสีดำคันนี้ ซึ่งได้ส่งต่อเป็นทอดๆไปนะคะ แจมขับแล้ว น้องสาวขับแล้ว ตอนนี้ก็มีผู้รับไปดูแลใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ น้องก็เลยไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าเนี่ยที่ TKF Premium Used ค่ะ จะมีขั้นตอนอะไรกันบ้าง จะเตรียมรถให้ลูกค้ายังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะมาถึงแล้วนะคะห้องผ่าตัดเอาไม่ใช่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องอบนั่นเอง เพราะว่าเราได้ทำการพ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เห็นชิ้นด้านในสุดไหมคะก็จะเป็นชิ้นนั้นเลยนะคะ ซื้อรถที่ TKF Premium Used Car แล้วนะคะ เราจัดการนะคะ เก็บงานให้รอบคันนะคะ ชิ้นไหนไม่ต้องทำสีนะคะทำสีนี่ก็ไม่ได้ทำเยอะนะคะ คือเก็บงานบางจุดเท่านั้นค่ะ เพราะว่ารถของที่เรานะคะ ก็จะเป็นรถค่อนข้างสภาพดีนะคะ ก็เลยไม่ได้อาจจะไม่ได้มีเยอะมากค่ะ แล้วก็ ส่วนชิ้นไหนนะคะ ที่ไม่ต้องทำสีเราทำการขัดนะคะ ขัดจนเงาตาแตกกันไปเลยค่ะ ก็อันนี้นะคะนี่ มาส่งลูกนะคะ เศร้ามากแต่ส่วน 2 ชิ้นเนี่ยที่เหลือเนี่ยค่ะก็จะเป็นของรถ Porsche ที่แจมได้ไปหาทำมานั่นเองนะคะ สามารถดูคลิปสั้นได้ที่ตรงนี้เลย
えええええええ。
ศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง TKF รถโดนมาชนมาต้องทำสีรับรถได้ภายใน 1 วันค่ะนี่เลย เดี๋ยวจะพามาดูผลงานของแจม ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์นะคะ ลองไปดูเล่น ๆ กันได้นะคะสำหรับเจ้ารถ Porsche น้องแจมไปทำอะไรมา ไปชนอะไรมา ไปดูกันได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำมินิต่อเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเจ้าน้องมินิรถคันแรกของแจมนั่นเองนะคะ เตรียมไปอยู่กับผู้ค้านะคะ หรือคุณพ่อคนใหม่นั่นเองนะคะ นี่เลยที่ของเรานะคะ เวลาเป็นรถ premium used car เนี่ยเราเก็บงานทั้งคันนะคะ ขัดทั้งคัน ขัดเคลือบสีใหม่ทั้งคันนะคะ ตรงไหนต้องเก็บงานเก็บหมดนะคะ อย่างอันนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันค่ะ รถใช้งานนะคะ ถ้าอยากให้เนี้ยบต้องเก็บกันชนค่ะ เพราะกันชนคือสิ่งแรกที่ได้ปะทะกับทุกๆอย่างบนท้องถนนนั่นเองนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าโอ้เราขับรถไม่ดีและกันชนจะต้องมาเก็บงานนะคะ โดนอะไรยังไงกันชนเขาโดนเป็นที่แรกอยู่แล้วค่ะ นี่เลย ก็จะมีการเก็บสีที่กันชนนะคะ พร้อมทั้งก่อนส่งมอบลูกค้าก็จะตรวจเช็คให้ลูกค้าอย่างเรียบร้อยแน่นอนนะคะ หรือว่าลูกค้าเนี่ยหลังจากรับรถไปแล้ว ติดปัญหาอะไรสงสัยอะไร สามารถโทรเข้ามาหาที่ TKF Racing ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ช่วยดูแลกันไปให้ยาวๆนะคะ ถึงจะไปอยู่กับคนใหม่แล้วก็ตาม ก็ยังเหมือนเป็นลูกบ้านนี้เหมือนกันนะคะ ยังไงแล้วกลับมาเมื่อไหร่ก็ยินดีให้บริการเสมอค่ะ และยังไม่พอนะคะ รถคันแรกของเราไปแล้ว หลาย ๆ ท่านก็ยังรู้สึกว่าโอเค พี่อยากได้รถมินินะน้องแจม ไม่ต้องแต่งเยอะได้ไหม พอดีพี่จะซื้อให้ลูกสาว หรือพี่จะซื้อให้ แฟนพี่ขับ หรือว่าเป็นพี่ผู้หญิงคนไหนอยากจะขับ แบบที่ไม่ต้องดูแต่งแล้วแบบดูเป็นคนแมนๆอย่างแจม นั่นเองนะคะก็มีกันนะคะคันต่อไปนี่เลยค่ะสำหรับเจ้ารถมินิคูเปอร์ S นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นรถ TKF Premium Used Car อีกหนึ่งคันนั่นเองนะคะ เพิ่งเข้ามาสดสดร้อนๆเลย เข้ามาสดสดร้อนๆ เพิ่งเข้ามาแค่ไหน แต่สิ่งที่ทำไวที่สุดเลยนะคะ แปะสติกเกอร์ ไม่เข้าใจเลยสำนักเนี้ยนี้ทำตัวเป็นวัดที่อยู่แถวแถวกระทุ่มแบน ทำอะไรไม่รู้ติดสติกเกอร์เร็วอย่างแรกเลยนะคะ ก็ตามนั้นนะคะ คันนี้สามารถเข้ามาดูได้ คันนี้ไมล์วิ่งแค่ 5,000 โลเท่านั้นค่ะ ข้างในใหม่กริบรถมินิคูเปอร์นะคะ และอย่างที่บอกไปนะคะ รถมินิคูเปอร์รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะคะ ถ้าแจมเทียบกับเจ้าน้องคันนี้ของแจมที่เป็นปี 08 แล้วกันนะคะ โอ้โห บอกตรงตอนมาขับคันนี้ที่ได้ test นะคะ แรงมาก พุ่งปึ๊ด เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย